สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบการตกจากที่สูงโดยการขับมอเตอร์ไซค์ของเกม GTA นะก็รวมมาให้ประมาณสัก 4 ภาคนี่แหละนะเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าตกถึงพื้นจากที่สูงๆนั่นเองนะฮะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ภาค Vice City เลยแล้วกันนะฮะว่าถ้าสมมุติว่าทางทอมมี่นะฮะขับรถมอเตอร์ไซค์ตกจากจุดที่สูงที่สุดนะจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเดี๋ยวมาดูว่ายางล้อมันจะแตกหรือเปล่าเนี่ยมาดูด่านจากด้านข้างแล้วกันเนาะเฮ้ยเอาเดี๋ยว เฮ้ย มันเด้งออกมาว่ะเมื่อกี้อาจจะเร็วไปหน่อยขออีกรอบแล้วกันนะฮะ เมื่อกี้ทุกคนอาจจะดูไม่ทันนะฮะเดี๋ยวเราลองดูอีกรอบแล้วกันนะฮะมาดูกัน ทางทอมมี่มันเด้งออกจากรถเฉยเลยนะเมื่อกี้เห็นปะแวบๆเดี๋ยวมาดูนะฮะใกล้ถึงแล้วฟึบ อุ้ย เอ้า ทีนี้ตายเฉยเลยนะฮะเอ้าภาคนี้แปลกมากเลยนะฮะหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะฮะว่าภาคนี้ทอมมี่ตกจากอวกาศนะฮะลงมาบนพื้นก็ไม่เป็นอะไรนะฮะแต่ว่าถ้าขับรถอยู่ตกลงมานะบางครั้งก็เดสมอลเล่ได้เหมือนกันนะเดสมอลเล่ก็คือตายนั่นแหละนะฮะ คำศัพท์นี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูภาค San Andreas กันบ้างแล้วกันนะถ้าตกจากที่สูงมากๆจะเกิดอะไรขึ้นโอ้เดี๋ยว เฮ้ย ภาคนี้ก็คล้ายๆกับภาคของทอมมี่เลยนะเนี่ยแต่ว่าเมื่อกี้มันเร็วไปนะขออีกรอบแล้วกันเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะทีนี้ผมเอาแบบว่าสูงมากๆเลยนะฮะมาดูว่าทาง CJ จะรอดหรือไม่รอดเนี่ย <laughs> ผมคิดว่าก็น่าจะไม่รอดละมั้ง เดี๋ยวมาดูกันเลยปุ๊บเขาให้อุ้ย เฮ้ยแต่ มันดีดออกจากรถก็จริงนะฮะแต่ว่าทาง CJ นะฮะไม่เสียเลือดอะไรเลยนะเหมือนจะเสียเลือดนิดหนึ่งนะเนาะแต่ว่าเหมือนยางมันจะดีนะคิดว่านะ <laughs> โอเคสรุปเลยแล้วกันนะภาค San Andreas ตกจากจุดที่สูงที่สุดโดยมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นอะไรนั่นเองนะฮะโอ้โหเป็นไปได้ไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาต่อกันกับภาค IV กันบ้างแล้วกันนะฮะว่านิโก้ของเรานะถ้าตกจากจุดที่สูงที่สุดจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะฮะมาดูกันเลย แบบว่า <laughs> ขึ้นมาช้าให้ขึ้นมานานเลยฟึบอุ้ย เมื่อกี้มันเร็วไปนะฮะขออีกรอบหนึ่งแล้วกันนะมาดูว่าพี่ชายนิโก้ของเรานะฮะจะรอดหรือไม่รอดนะฮะจากน่านฟ้ามรณะแห่งนี้นั่นเองนะฮะมาโอ้โหโคตรเท่เลยเนาะ มาแล้วปุ๊บเขาให้เอ้าเดี๋ยว เฮ้ย ตอนที่มีหมวกกันน็อกทำไมไม่รอดวะ แล้วตอนที่ <laughs> ไม่มีหมวกกันน็อกทำไมรอด ผมพูดถูกปะเนี่ย ตอนที่ไม่มีหมวกกันน็อกรอด ตอนที่มีหมวกกันน็อกไม่รอดเฉยเลยนะฮะ ไม่รู้จะสรุปยังไงนะ ผมคิดว่ามันแล้วแต่จังหวะที่ตกแล้วกันนะ แต่ว่าผมก็ตกตรงอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะฮะ เราก็ชิวๆไป ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะ สำหรับการตกจากจุดที่สูงที่สุดของเกม GTA IV นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภาค GTA 5 แล้วกันนะฮะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าตกจากจุดที่สูงที่สุดนะ มีภาคนี้แหละนะที่สามารถบังคับรถได้นะเนี่ย ฮึบ โอ้โห <laughs> คุณได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้นะฮะ ผมได้ยินเสียงไข่แตกนะฮะ <laughs> ไข่แตกไปแล้วแฟรงกิน โอ้ย เกิดที่โรงพยาบาล เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนรถกันบ้างแล้วกันนะฮะ ตอนนี้แฟรงกินนะกำลังจะตกจากจุดที่สูงที่สุดมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห สูงมากเลยนะเนี่ย ปุ๊บก็ให้ โอ้โห ทีนี้ไข่น่าจะไม่แตกนะฮะ <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ลองไปทดสอบดูนะ แต่ว่าผมทดสอบให้หมดแล้วแหละนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะ แต่ว่าจะมีอยู่ภาค เอ้ย ประมาณ2ภาคนะ ที่มันจะเป็นที่กฎฟิสิกส์นะ ที่เราสามารถรอดตายมาได้นะ ในการตกจากจุดที่สูงที่สุดนะ ก็คือภาค GTA San Andreas นะฮะ แล้วก็ภาค 4 นะ 2 ภาคนี้แหละนะ ถ้าเราตกผิดจังหวะนะ เราก็อาจจะตายได้นะ แต่ว่าบางครั้งเราก็อาจจะรอดก็เป็นได้นั่นเองนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม